เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยอะ ทอนเงินมาให้กู
กินข้าวแล้วพี่น้อง
ค่าของมึง
สบายดีพี่น้องเจ๊
สบายดีท่านผู้ชม
มาทอนเงินแน่ กินข้าวทุกคน
ค่าของเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเมื่อวานพี่น้องสามพันเก้าร้อยสี่สิบบาท
เจ๊ ทอนได้ก่อน
สามพันเก้าร้อยสี่สิบบาท
ทอนหกสิบ
อืม ทอนหกสิบบาทสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน พอๆกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย จ่ายเงินค่าของเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเมื่อวาน
ขอบคุณพี่หลายๆเด้อเนาะที่อุดหนุน
อันเด้อันเด้มันสิตกห้องแล้วให้บ่นะ
เอ้ยร้านสีเขียว
พี่ขอบคุณหลายๆนะครับ นานเลยนะพี่ หลายเดือนเลยเนาะ
อืมจะได้เอื้อยถึกเลขเอื้อยก็มาอุดหนุนอีกให้แจกยาอีกดอก บ่ยากดอกขอให้เอื้อย ร่ำๆรวยๆเฮงๆรวยๆกิจการงานของเฮืองเด้อเอื้อยเด้ออืม
คอยถึงเลขหลาย
ให้มานเงินมานทองน้องนุ่งก็สิได้แบบ เพิ่งเอื้อยเนาะ
ๆกะแมน
พึ่งพาอาศัย ดีได้
อันนี้คือเรื่องจริง
กูมาจ่ายเลยเด้อ
คือยังมาหาไปโค้ด
มันหลายมื้อติเพื่อสิถาโผ
คือแบ่งใหม่แท้มึง
แพง เออใหม่เลย
เนาะ พี่ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ค่าธรรมเนียมก็พันละสามสิบบาทพี่เอ้ย แพงตะกี้น่ะบ่ได้แพงนะเขตว่ามีอิหยังบัญชีอะไรสักอย่างนี่แหละมันก็เลยแพง
คุณชิมา
เออบัญชีม้าบัญชีเมอ เออแพงก็จำเป็นแล้วเฮ็ดได้ซะ พันหมื่นหนึ่งก็ไล่สามร้อยบาทพู้นแหล้วหมื่นหนึ่งก็ได้
แพงเท่าไหร่ พันหนึ่งก็สามสิบ
เออก็ สิไป นี่สิไปมอบข้าวโรงเรียนนำพี่น้องเอ้ย มีเงินอันนี้เงินค่าข้าวปุ้นพี่น้อง ค่าข้าวปุ้น พัน สองพันเฮ้ยสองพันละบาทนี่นะหักค่าธรรมเนียมหกสิบบาทเฮ้ยก็เหลือพันเก้าร้อยสี่สิบเนาะ เออเดี๋ยวรอ <coughs> ค่าข้าวปุ้นค่าปลาพี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นฝากมา อ่าเท่าไหร่วะ อ่า ค่าของนี่หลายสี่พันเลยเนาะเอื้อยเพิ่นฝากมาเจ็ดพัน หลายแปดพันเลยแหละเอื้อยเพิ่นฝากมาแปดพันเลย หลายแปดพันเลย แล้วก็ค่าโต ผู้ใหญ่ใจดีทางเอ้ยเสี่ยวของเฮาทางเยอรมันพี่น้องเอ้ยฝากมาสองพันบาทเนาะพอดีเฮาไปเอาเงินในหมื่นหนึ่งเลยนี่พี่น้อง เนาะหมื่นหนึ่งเลยนี่ ให้บ่าวบอยไปเลย สี่พันเนาะทอนหกสิบบาท หลายแปดพันเลยของพี่คนสวยทางไต้หวัน โอนมาค่าของค่าข้าวปุ้นค่าปลานิลค่าผักค่า อิหยังหั้นแหละ จั่งใดก็โอ้ยดีใจน้องดีใจหลาย แล้วก็เสี่ยวทางเยอรมันฝากมาสมทบทุน สองพันบาทก็หักค่าธรรมเนียมไปหกสิบบาทเด้อเสี่ยวเด้อ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงเจริญรุ่งเรืองเด้อ สิไปไสอีพ่อย่างได้แล้วบ่ แล้วว่าถ้าละย่างได้ บ่ย้านเมียลักหนีป๋าบ่ลงมาหั่น <laughs> บ่ซะ <laughs> เอ๊ะ ลายอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยซาบานามง ก่อกำแพงขึ้น ก็สิขอไปอาบน้ำขอตัวไปอาบน้ำก่อนจะข้าวเนาะจังสิมามอบเงินให้พ่อบ้านกับอัน ผู้เพิ่นนั่นจ่ายค่าหินค่าทรายแหละป้าเมาพี่น้องเอ้ย ป้าเมากับพ่อบ้านเนาะ ไป ฮะ <laughs> รถอยู่งานบักฮิป <laughs> จอดว่าจันเทินเจ้าคือบ่เอิ้นบอกข่อยว่าขึ้นไปเอาแหน่ว่าสิเข้าอาบน้ำนี่ อีเอ้ยกูลืมรถ ได้เงินแล้วก็ลงมาซะละละโอ้ย อันนี้มีค่าพักยายทองน้ำหาร้อยเนาะ ค่าพักยายทองหาร้อย ยังบ่ได้หายเราเอาออกมาแล้วก็มาเลย ขอบคุณหลายๆเด้อเอ้ยเด้อแล้วก็ขอบใจเสี่ยวคนสวยหลายๆเด้อทางเยอรมันเนาะเพิ่นสมทบทุน มาเขากำแพงโรงเรียน สองพัน บาทและหักค่าธรรมเนียมไปหกสิบบาทเด้อเสี่ยวเด้อก็สิเหลือแต่ หนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบ บาทเนาะ สิไปมอบให้เพิ่น ผู้เพิ่นกำกับจ่ายได้ยินว่าเมื่อวานก็เป็นหนี้ค่าทรายว่าซั่นเนาะ โอ้ยก็สาธุบุญก็เฮาก็ดีใจที่ได้เป็นสะพานบุญในครั้งนี้เนาะ ในหลายๆครั้งดีใจภูมิใจหลายที่ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนแล้วก็เสี่ยว คนสวยใจดีไว้วางใจเนาะ อืม อ่ะปิดซะก่อน
ทางบ้านซื้ออัน ถูกกำแพงให้ก็ซื้อตู้ซื้อสา
ลูกเต้าผู้ใดนี่ เอ้ยเมาเอ้ยเมาปะ ฮะก็อาบน้ำซักเครื่องแล้วพี่น้อง สวดซ้ำโอ้เมื่อยเด้ พอมึงมาจับกล้องให้แน่ มาจับกล้องให้แน่ โอ้มือนี่หลายเนาะ มือนี่คนหลายเนาะ ยิงจอยก็มาพุ่นน่ะ
สบายดีพี่น้อง สองกลุ่ม
อีจอยก็มา
ต้องเข้ามาพี่
เออเดี๋ยวเรามาบอกแล้วนะ พี่น้องอีจอยก็มามื้อนี้น่ะ ผู้ มันห่อนทรายอยู่ผู้ สาบานตั้งแต่ลงมาจากคนเฮ้ยมื้อนี้
เบิดบ้านนะเจ้า
ฮะ น้าไส อาปันบ่ได้มาบ่
คนเอาฟังเสียงอย่างนั้นอยู่
เอาไปผู้บ่
ทักแล้ว
ไปหาเล่ากูบ่
จักแล้ว เพราะว่าเลิศก็ได้เฮ้ย
นะให้เล่านี่ก็ได้บ่ ไปโซ่
ย่างไปเบิ่งงานอยู่ดอก
บ่ได้นำเด้อ
หากว่าพุทธ เฮาว่าสองเสานั่นจะไปใส่หัน
เออใส่ก็ใส่
ให้มันแล้วมื้อนี้หลายคนเด้ซอยกัน
แล้วอยู่ดอก
โอ้มันเป็นผักนะหะนะ
บ่มันต่อก็เข้าหัวกับกำแพงหันนี่เฮ้ย
อยาก เอออยากให้อยากให้ต่อกำแพงครับบ่
เออมันยังงามบ่ต่อไปเฮาก็ลื้อออกได้แล้วว่า
มันลื้อบ่มันเรือบ่เสาน่ะ
บ่มันคุ้งเขาได้
ไว้คุ้งบ่
มันดินของของเรายับเข้าไปพุ่น เขาก็เอาแต่พายของเฮา
ไว้
เด้พายเสาเด้
ไว้เออผู้พายก็ฮักไปใส่หันเฮ้ย
เออ
เออ
เฮาเอาพายแต่ของเฮา
เออ
เพราะว่ามันมันดินเขาเจ้า
เออ
เขาบอกมันคุ้งเขา
บ่ก็เฮาคุยเบิ่งเขาสิเฮ็ดหยังอยู่บ่
เอาเฮ็ดหยังมันก็เฮ็ดแต่ของเฮาพี่แล้ว
อ่า
มันบ่เอาไปพุ่นแล้วเฮาน่ะ
โอ้ไปพุ่นก็จอดอัน
เออจอดแต่รักเฮานี่
เออ เออเออ
บ่ให้รักเขาเจ้า
อืมอืมอืม
เออ
บ่บุญบ้านเฮาน่ะมื้อใด
ฮะ
บุญบ้านเฮาน่ะมื้อใดบุญผาป่าน่ะ
ยังบ่ฮู้บ่หมายถึงอัน บ่พุด คันเมื่อหน้าเฮาสิ เมื่อหน้าไปเฮาเฮ็ดหัวนี่ไปหอมเหาะนั่นนี่ ไว้จังซั่นบ่
เออไว้ได้หั่นแหล้วเพราะมันมันบ่แม่นของเฮาเนาะ
เออก็แม่นอยู่หักหมายถึง
พี่น้องมอบเงินให้ ให้เสี่ยวของเฮาทางเยอรมัน เป็นฝากมานะสองพัน
ฮะ
ต่ออยู่
โดย
อ้าว อ่าผู้ใหญ่ใจดีทางเยอรมันผากมาสมทบทุนกำแพงโรงเรียนนี่แหละอ่าเอามาอ่ะ
ยื่นใส่เลยบ่เฮ้ย
ยืนใส่เลยบ่ต้องนั่ง
ขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ คุณใหญ่ทั้งเยอรมัน
หนึ่งหนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบบาท
ที่บ่พอดีจุดนี้เด้
<laughs>
ว่าเจ๊จะดอกที่หนีไว้เฮ้ยพันแปดร้อยห้าสิบเมื่อวานนี่
อากูเว้ย
มันก็พอดีหนีแต่ว่าเฮ้ย
สมหมอเจาะเถอะบ่ สาธุบุญเด้อ
ขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณเด้
เสี่ยวเอ้ยทางเยอรมัน
ใจเด้อผู้ใหญ่ใจดี
อ
ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเจริญรุ่งเรืองเด้อเฮงๆ
ฝากมาช่วย
ตอนไหนอันนี้
รวยๆหนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบบาท
เออ
เป็นผากมานะสองพันหักค่าธรรมเนียมหั้นเด้เอามาพันละสามสิบบาท
อืม อืม อืมโอ้ยสิจุบนี่
จ้า <laughs>
ขอบใจ รับให้รวยเด้อเนาะ
ให้ร่ำให้รวยให้เฮงเฮงปังปัง
สาธุแหละ
เจ้าเจ้าเจ้า
ขอให้มีมาเรื่อยๆเนาะ ซอยบ้านเฮา
ตัวเวทนา
ได้อยู่ได้กิน
วิทย์หลังสุขหลังวิทย์หนา
แบบร่วมซะก่อนมื้อแรงว่าอีหยังสิบ่พอจังไปจ่าย
เออเออ
อืม
โดย
แม่นแม่น
โดยโดย
โดย
ไปเฮาสิไปเบิ่งหญิงจ่อยก่อน <laughs> มื้อนี้หญิงจ่อยมาซอยงานมื้อนี้ อีจอย ตายอีจอยมามื้อนี้ผู้สะบัดเลิศแท้เฮ้ย
พักกันว่ามือมือ
ฮะ
พักกันว่าเฮ้ยวุ้ปากพวกนี้
อีนาวมึงอยู่ยัง เผาผู้ชาย
วัด พูดปากผมนี่เฮ้ย
เอ้ยอีกี้เคี้ยว
ที่ว่าเป็นวัดมือนี้แต่เขาเจ้าว่าหันมาเห็น
อืมโอ้ยกูกะคล้องหามึงอยู่
เห็นวัดนี่ขนาดนี้มาแล้ว
อันคันสิโทรหามันนะ ยังเฮิงสิโทรติดน่ะ อืม อืม
มัน
เจ้าบ่มีเงินเติมบ่จ๊ะ
นี่ได้
หญิงจ่อยมาซอยงานมื้อนี้นางว่าบุญปากบ่มีว่าซั่นนางว่าเฮ้ย มึงก็เว้านำผู้ใหญ่ใจดีใน คลิปนี้น่ะติจะว่ามีผู้ให้มาอีกจะว่า เขาสิให้มึงมากินบ่จักอยากกินข้าวปุ้นเด้ผู้ใหญ่ใจดีมึงก็เว้าติ บุญปากข่อยบ่มีเมื่อวานนี่ข่อยมาบ่ทัน ข่อยไปเฮ็ดเวียกทางใหม่
เฮ็ดก็เฮ็ดเรียกวัด
กะบาปนางจ่อยพี่น้องบุญปากเองบ่มีเฮ้ยว่าซั่น
ว่าจะได้ธนาคารมันก็มันก็จะได้
เทื่อหน้าหักสิได้กินเนาะอืม
มันก็เปลี่ยนไปหอนเนี้ย
เออมื้อนี้คนหลายอยู่เด้อพี่น้อง
เออคือเฮ็ด
อืมปูนเต็มๆเลยพี่น้องเขาจะโม่ปูน อันนี้น่าสิเป็นงานสาบพี่น้อง ก่อในสุดแล้วบ่นี่ยังบ่
นี่แหละนะ
ยังเลยเนาะ ยังยังพี่น้อง
เฮ็ดทันแล้วอะเด้
ยังบ่ทันสุดเด้อเขาเจ้าสิเขาเจ้าสิสาบพี่น้อง สาบแล้วก็ใส่ตะนาง เหล็ก บุญผ้าป่าสีสว่างมื้ออื่นวันที่ยี่สิบบ่ สิบเก้าบ่มื้อนี้ บุญผ้าป่าบ้านเฮานะวันที่ยี่สิบหกมกรา นั่นแหละพี่น้องเอาไปมอบแล้วเนาะ ฮอดถึงมือของพยาบาลแล้วกับ ผู้เพิ่นอ่า ใส่จ่ายนั่นแหละพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮง กิจการงานรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยเด้อเสี่ยวเด้อ สภาพ <laughs> ให้หั่งให้มีเป็นดีมีแต่เงินทองหลั่งไหลมาเทมา สาธุ พอที่แท้ก็ไข้พี่น้องเอ้ย นอน ไข้ กินยาลงไปเมื่อคืนแปดเม็ดเพิ่นว่า แล้วมื้อนี้กินลงไปอีกสี่เม็ดค่ะ บอกว่าบ่ไปคันไข้ก็ยังไปอยู่ โอ้ไปซี้วับซี้แวบเฮ็ดหยังพุ นำพ่อบ้านผู้พยาบาลก็ใส่เสื้อสีขาว พอดีแท้ก็อยู่ในหั้นแหละนะเดะนะ บังต้นมะพร้างนั่น เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้า สาธุบุญนำ เบิดซุคนเนาะ เสี่ยวทางเยอรมันพี่สาวทางไต้หวันแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านที่ เคยให้เราเป็นสะพานบุญเนาะแล้วก็ผู้เบิ่งผู้ชมก็ได้บุญคือกันเนาะผู้กดไลก์กดแชร์กดเบิ่งกดชม กดให้กำลังใจเนาะ กดเม้น พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี